เร็วๆหน่อยก็ดีเหมือนกันน่าจะได้เสร็จอุ้ย
มันจ้าซะเหลือเกิน
หุยหุย เอ้ย20 ใบ ไอ้ โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะผมวันนี้อยู่เกม douluodalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็วันที่ 22 นะครับผมเวลา 2:46 นะครับเพิ่งถึงบ้านครับผมก็ที่ทำงานผมกับบ้านก็ห่างกัน30 กิโลนะผมก็ทำงานอยู่นู่น6 วันก็เลยไม่ได้เปิดวันแรกนะครับก็เลยเพิ่งมาเปิดวันนี้วันนี้วันหยุดพอดีเลย ก็ตู้ละครที่เข้ามาในวันนี้นั่นก็คือเซียนต้าหลิวนะครับผมโอ้โห สุดยอด สุดยอดซับที่จะอยู่ติดเบต้าไปอีกยาวนานนะครับผม <laughs> ก็ ตู้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็เปิดกันไปลืมล่ำลืมล่ำเลยนะผมเมื่อวานคนในสำนักผม ก็ตู้นี้การันตีอยู่ที่400นะครับผมแล้วก็มีรางวัลสเต็ปก็เหมือนเดิมนะผมธงแดงกะโหลก SP แก่นสำคัญ แล้วก็ตรง230ก็จะเป็นแขนนะครับผม320ก็จะเป็นกระดูกส่วนหัวนะครับ ตอนนี้เรามีตั๋วอยู่ 1,022 ใบนะผม ลองเชิงใบแรกหน่อยสิ ไม่มาหรอก ใบแรกอะผมเห็นในกลุ่มมีมาคนหนึ่ง คนนั้นไม่ใช่ผมแน่นอน
นี่คุยกับใครเนี่ย
นั่นไง หวังอะไรเนี่ยโอเคเราไปต่อเลยดีกว่านะผม มาไหมมาไหม บึ้ม ไม่น่าหวังอะ <laughs> เปิดมาเป็นไม่รู้กี่พันไปแล้วเราไม่น่าหวัง10 ใบแรกหรอก <laughs> อ่ะเดี๋ยวปัดเศษก่อน ปั๊บไปเลย ขี่ลมเราเปิดกันต่อเลยดีกว่านะผมก็วันนี้ก็จะเปิดกันจนกว่าจะได้เลยนะ แต่มาเร็วๆหน่อยก็ดีเหมือนกันน่าจะได้เสร็จอุ้ย
มันจ้าซะเหลือเกิน
หุยหุย เอ้ย20 ใบ ไอ้ เอ้ย20โอ้ โอ้คนโอ้โหต้องแคปไปบอกคนในสำนักแล้วโอ้20 What? What the โอ้โห โอ้ คุณจะ น่าที่คุณจะเห็นภาพนี้จะช่องดีนะครับผม โอ้ คุณพระ โอ้ โอ้ โหเดี๋ยวโอ้20 ใบโอ้โห เดี๋ยว ไม่ได้ฝันไปใช่ไหม ผมไม่ได้ฝันใช่ไหม22 ใบอ่ะ โอ้ย เหลือจะเชื่อ ก็เดี๋ยวเรามาดูกล่องกระดูกจะบอกดีกว่านะครับผมเรามีวงแหวนแสนปีนะผมแล้วก็มีกระดูก Sp นะครับ กระดูก SSR นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นกระดูก6ดาวนะครับ โอ้โห เฮ้ย ครั้งแรกเลยเนี่ยที่เปิดแล้วแบบได้เนี่ย ว้าว คือไม่ใช่อะไรนะสตันอยู่ เราไปต่อกันเลยดีกว่านะครับไปเลย10ใบ โอ้ยหรือจะเชื่อ บึ้ม ข้ามเลยครับ เดี๋ยวหยิบโทรศัพท์แป๊บนึง โอ้โห และน้องในสำนักผมอะโดนไป เท่าไหร่วะ คนหนึ่ง370อีกคนหนึ่ง390โหรำให้กันคมคามคมคามหมดในแชท ต่อ10ใบครับ บึ้ม ฟ้าล้วนเลย มันจะจ้าซะเหลือเกินสปอนเซอร์ออฟตัสต้องเข้าแล้วนะผมไปเลยครับอีก10ใบ ตอนนี้เราเปิดประมาณเท่าไหร่แล้วประมาณสัก40เอ้ยทองมา โอ้โหมานาศูนย์ ถ้าช่องผมไม่เจอมานาศูนย์ไม่เจอหน้าหน้าไม่เจอเยี่ยนไม่เจอปู่ใบนี่คือคุณดูผิดช่องแล้วนะผม อ่ะ เดี๋ยว เราลองสูตรช่อง อาจารย์แบ็คลองหน่อยสิ1 1แล้วก็10แล้วก็1แล้วก็10ลองดูกัน บึ้ม ไม่บึ้มไปต่ออีก10โอ้โห เหลือจะเชื่ออะไร10ใบออกไม่ได้ปั่นเลยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย20ใบออกบึ้มโอ้โหม่วง ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้เอาเศษ ไปซื้อกระดูกแล้วปะ ไปครับอีก10ใบ เราเดินทางมาสู่ที่โลเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ เราโลที่75แล้วนะผม โอ้โหตื่นเลยอะ ตื่นเลยอะตีสองตาสว่างเลยเนี่ย ไปอีกทีสิ ป๊อก ง่วง มาเลยช็อตนี้แหละผมได้กลิ่นมาแน่ๆมาแน่ๆ
กวนตีนขมับแม่ง
สงสัยจะเป็นภูมิแพ้นะครับ <laughs> สงสัยจะเป็นภูมิแพ้ โอ้โหลึกมากเลย49แล้วที่กล่องที่เราได้กันนะครับผม เฮ้ย เมื่อกี้บักอย่างนี้มาแน่ๆโอ้โหสีทอง ใครครับ อาอิน แม่มา อ่ะโอ้เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องดีกว่านะครับผม สุ่มวิญญาณถึงแม้ผมจะขาดธงจิตอยู่ก็เถอะแต่ว่าผมก็อยากได้เซียนเต้าหลิวมากกว่า มาหน่อยสิ อ้วนไปกายแท้ด้วย มากี่ตัวนะมากี่ตัว มาเลยครับ โอ้โห เห็นสีทองปักเป้า มาเลยครับปู่มาเลยครับปู่มาเลยครับอุ้ยมาจริงด้วยมาจริงด้วย
ไม่น่าเชื่อ
โอ้โห คนในสำนักผมต้อง โอ้โห โอ้โห นี่ยังไม่ได้ยัดเศษทองเลยนะเนี่ย ไม่ใช่คุณครับคุณบังกรสมุทร อัพเศษทองก่อน4ดาวเป็นที่เรียบร้อย โอ้เราลืมดูเรามาสเต็ปตรงนี้นะว่ามีอะไรมั่งโอ้ได้ตั๋วคืน10ใบ15 25แล้วก็ได้50พร้อมกระดูกขาเหรอแล้วก็อันนี้ได้อีก50ใบ50ใบ แล้วก็เป็นสกินโอเคนะ ไปแล้วครับ10ใบ ปึ๊บ
我若
อีก10ใบครับ มาเลยครับปูมาเลยบุ้มก็ให้สีทองอีกแล้ว ใช่ครับหลานปู่มาแต่ว่าผมอยากได้ปูมากกว่าครับปู โอ้ บึ้มก็ให้ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นนึกว่าสีลุงสีม่วง สูตรไหนเข้ามาในหัวเอาหมด10ใบครับไป1 2 3สีทอง หัวอู ข้ามไปเลยโอ้โหทอง2โอ้โหหน้าหน้าอีกแล้ว อย่างเราเจอหน้าหน้าแล้วผมเราจะปูกระดูก แล้วเราก็เจอหน้าหน้า ไม่มาสักรอบจะเป็นอะไรไหมโอ้ย โอ้โห หน้าหน้าลูกลัก แต่ว่าไม่เอาดีกว่า เอากล่องกระดูกมาดีกว่า ไปครับปึ้งต่อ ปึ๊บ
七宝雕。
หนึ่งสองข้ามเลยครับ สูตรข้ามเราใช้ไม่ได้ผลไว้ อีกใบ1เป็น10เหมือนเดิมนะผม ไม่รู้ความเชื่อทางจิตใจล้วนๆตอนนี้ <laughs> ไปกันเลย มาเลย1 2 3สงสัยความเชื่อผมยังไม่แรงกล้าพอ กดข้ามดูไป อีกทีดิกดข้ามดู1 2 3ไป มังกรสายฟ้า มังกรสายฟ้า โอ้โห นารี เรียกมาให้2ตัวขอบคุณมากๆมาสิปีตง นี่นะผมมาปีตงมาแล้วอาจจะจำปีตงได้นะครับมาหาปีตงหน่อย อาจารย์แม่ขอหน่อยครับขอหน่อยขออีกสักตัวหนึ่งนะอีกสักตัวจะได้ช่วยผมหน่อยบึ้ม สีทองหัวอู คลิปก่อนหน้า คลิปนี้หัวอู ขอบคุณครับ230แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราขาดอีกเท่าไหร่ได้กล่องโอ้ก็เยอะเอ้ยกล่องไม่เยอะนะไม่เยอะไม่เยอะน่าจะได้อยู่ ไปครับ10ใบ เอ้ย1ใบสิไม่ใช่10ไปเลยครับ1โอ้โหบั๊กแบบนี้ไม่น่าใช่ได้แหละ อีก10ใบครับ1 2สูตรกดข้ามของผม1 2 3ไม่ได้ผลไว้ เอาหลานมาสิหลานหลานหลาน6ปียุดใส
想探寻。
มาเลยครับ10ใบ ปากแห้งมากเลยตอนนี้1 2 3มาเลย บึ้ม ทองโอ้ โอเคได้ห่วงนี้โอเคเลยครับโอเค ดีกว่าหน้ากับจูชิงเยอะเลย เรียบร้อยครับโอ้โหกวาดหมดรอบนี้เหมือนเดิมแต่ว่าถ้ามาอีกก็ดีจะได้ล่นของผมหน่อยของไม่ค่อยพอเท่าไหร่ช่วงนี้บึ้ม สีทอง เยี่ยนเนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วไม่เจอเยี่ยนไม่เจอหน้าไม่เจอหัวอู่ไม่เจอจูชิงไม่เจอปู่ใบเลยคุณดูผิดช่องแล้วโอ้โห ต่อครับอีก10ใบตอนนี้เราก็ใกล้จะเสร็จภารกิจแล้วนะครับผม เดินทางมา320เพื่อเอากระดูกกันนะครับ ไปเลยครับกดข้าม ไป5เอ้ยไม่เยอะละ เดี๋ยวเรากดอีก5ใบแบบแยกนะปัดเศษครับผม ไปนะครับ มาเลยครับ1 2 3บุ๊บ ไม่น่าหวังเลย เราก็ได้เยอะเลยเดี๋ยวปัดเศษปัดเศษปัดเศษ อ่ะอีก20ใบนะผม ปึ๊บโอ้โหปูพิษ นี่ก็ขาหลักประจำช่องผมเหมือนกันคนนี้ ขาดไม่ได้เลย ขาดเธอมันขาดใจ โอเคครับ10ใบสุดท้าย แล้วเราจะได้กระดูกกันแล้วหลังจากนี้คือผมจะไปเปิดตู้เลทนะผมเพื่อจะทำดาวตัวละครให้ถึง5ดาวแดงนะครับ ปิดท้ายโอเคเรียบร้อยเสร็จภารกิจ ก็วันนี้เราได้ เซียนต้าหลิวมา2ตัวนะครับผม แล้วก็ได้กล่องกระดูกด้วยก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวอัพสายใยก่อน เปิดไปเลย โมเดลโคตรเท่เลยปูก็โอเคนะผมวันนี้เราก็ได้ปูมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็คือเสียหายไม่เยอะก็รู้สึกดีใจนะครับผม ก็ผม
我已率先摘取神奇的桂冠，
มีเศษทองอยู่อีก400นะผมก็เดี๋ยวก็จะทำปู่ต่อเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวกันอีกทีตอนทีมตีกระดูกกันนะครับผมถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมแล้วก็กด
光明已至此。
Subscribe ช่องผมไปด้วยนะครับผมตอนนี้เราเดินทางมาถึง980แล้วนะผมขาดอีก20ก็จะถึง 1,000 ซับแล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะผมที่อยู่ติดตามกันมานะครับผมแล้วเราเจอกันในคลิปถัดไปนะครับผม บ๊ายบาย